แต่ว่าเรื่องนี้อาจจะดูไกลสักนิดหนึ่งคือ
ค่ะ อา
หนึ่งที่ว่าไกลเนี่ยก็คือไม่ได้มีในพื้นที่ของเรา
ค่ะ
นะคะที่เขาอนุมัติในรอบนี้นะคะเนื่องจากว่าทางครม.เนี่ยเขามี
ค่ะ
มตินะคะในการอนุมัติหลักการร่างพระราชกฤษฎีกานะ2ฉบับนะคะเกี่ยวกับการที่ให้สิทธิพี่น้องประชาชนทำกินถูกกฎหมายใน7อุทยานและ7เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าค่ะ7อุทยานมีอะไรบ้างคะคุณจันทามีที่ไหนบ้าง
ค่ะ อุ อา นี่จังหวัดจันทบุรี อุทยานแห่งชาติเขาคิชฌกูฏ
ค่ะเคยไปไหมคะ
อืม ยังไม่เคยไปเลยค่ะ
ต้องไปสักครั้งนะคะเขาคิชฌกูฏ
<chuckles> เขาบอกว่ามันเป็นเหมือนกับว่าไปแสวงบุญใช่ไหม
ถูกต้องค่ะดิฉันไปสองสามรอบละ
ดิฉันก็ไปอยู่จังหวัดจันทบุรี 2เดือนกว่า
ยังไม่ได้ไปเหรอคะ
ยังหมุนไม่ทัน ยังไม่ทันได้ไป
<laughs>
นะ
อ่ะมีที่ไหนอีกคะ
ค่ะ แล้วก็จันทบุรีอีกที่หนึ่งก็คืออุทยานแห่งชาติเขา 15 ชั้น อันนี้ก็ยังไม่ได้ไปเหมือนกัน <chuckles>
<laughs> ค่ะ
อุทยานแห่งชาติเฉลิมรัตนโกสินทร์ จังหวัดกาญจนบุรี
อืม ค่ะ
อุทยานแห่งชาติต้นสักใหญ่ จังหวัดอุตรดิตถ์ อุทยานแห่งชาติตาดหมอก จังหวัดเพชรบูรณ์ อุทยานแห่งชาติน้ำหนาว
ค่ะ
จังหวัดเพชรบูรณ์
ค่ะ
และอุทยานแห่งชาติลานสาง จังหวัดตาก ซึ่งทั้งหมดนี้ดิฉันไม่เคยไปเลย
ค่ะแต่เขาบอกว่าระยะเวลาโครงการเนี่ยคือ20ปีนะคะถัดมาค่ะ20ปีเช่นเดียวกันคือเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าหรือว่าเขตห้ามล่าสัตว์นะ
ที่ไหนบ้างล่ะเขาห้ามล่าสัตว์
ที่ไหนบ้าง นะ
ที่จังหวัดพิษณุโลกนะ เขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำผาท่าพล
ค่ะ อืม
เขตห้ามล่าสัตว์ป่าเขื่อนป่าสักชลสิทธิ์
สัตว์
อันนี้เคยไปนะ
ค่ะ
เขตห้ามล่าสัตว์ป่า
ทัพพยาลออันนี้ดิฉันก็เคยไป
ทับพญาลอจังหวัดเชียงราย เขตห้ามล่าสัตว์ป่าถ้ำปะทุน จังหวัดอุทัยธานีนะคะ
ค่ะ
เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูผาแดง จังหวัดเพชรบูรณ์ เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้ง จังหวัดอุทัยธานี แล้วก็เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าลำน้ำน่านฝั่งขวา
ค่ะ
จังหวัดอุตรดิตถ์นี่
อืมค่ะซึ่งอันนี้ก็เป็น2ก็คือ7อุทยานแล้วก็7เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่า
เมื่อก่อนหน้านี้เขาไม่ได้เปิดให้คนเข้าไปทำมาหากินได้ใช่ไหม
ซึ่ง ค่ะ ใช่ค่ะแน่นอนว่ามันก็คือเป็นส่วนของอุทยานแต่ว่าที่สำคัญคือว่าไม่ใช่ว่าหมายถึงว่าเราเนี่ยจะเข้าไปโอ้โฮทำทันทีเลยนะคะเขาก็จะมีส่วนที่เรียกว่าเป็นพื้นที่กันชนคือ
ค่ะ อืม ค่ะ อา
คล้ายๆเป็นพื้นที่รอบๆที่เราเนี่ยจะสามารถที่จะ ทำกินได้นะคะโดยที่ใครบ้างที่จะสามารถ
ค่ะ
อาศัยหรือว่าทำกินได้บ้าง
ค่ะ
แน่นอนคือ1คือผู้ที่มีสัญชาติไทยนะต้องอยู่ในพื้นที่มาก่อนประกาศเป็นพื้นที่อุทยาน
ค่ะ
ก็ต้องไปไล่ดูนะว่า อย่างเช่น
เราเข้ามาอยู่ใน ณ ที่แห่งนี้ปีไหน
ใช่ค่ะในปีไหนนะคะหรือตามคำสั่งของคสช.
ค่ะ
และมีภูมิลำเนาอยู่ในเขตพื้นที่นะคะ
อา ค่ะ
ต่อมาก็คือว่า ถ้ามาอยู่แล้วเนี่ยไม่ได้อนุญาตให้มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนเช่าเช่าซื้อ
ก็เหมือนว่าถ้าให้ดิฉันเข้าไปอยู่
ให้ยืมครอบครอง
ดิฉันก็จะต้องเป็นดิฉันคนเดียว
ใช่ค่ะไม่ใช่ว่า
อา ให้ญาติโกโหติกาเข้าไปด้วย
หรือแอบเอาไปแบบว่านี่เป็นที่ฉันจะขาย
นี่ดีเจมะตูมสนใจไหม มาเช่าต่อจากดิฉันสิ
อย่างนี้คือไม่ได้
ไม่ได้อะฮะ
นะคะไม่ได้นะคะอันที่3คือไปอยู่แล้วจะต้องทำหน้าที่อนุรักษ์ฟื้นฟูด้านแล้วก็ดูแลรักษาทรัพยากรระบบนิเวศความหลากหลายต่างๆด้วย
อืม ค่ะ อืมไม่ใช่แบบว่าเออพอเขาเปิดให้เราเข้าไปแล้วเราจะทำตามใจชอบเราทุกอย่างนี่ไม่ได้
นะคะ ใช่
ก็
ค่ะ
จะต้องเป็นคนที่เหมือนกับว่ามีแนวคิดตรงกับในส่วนของอุทยานว่าเอออย่างน้อยเนี่ยก็มีแนวคิดในการช่วยกันอนุรักษ์
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ทรัพยากรทางธรรมชาติให้คงไว้
นี่ ดิฉันลองหาข้อมูลนะคะอย่างที่แรกเนี่ยอุทยานแห่งชาติเขาคิชกูฏค่ะ
ค่ะ
เขามีการเสนอนะคะโดยกองอุทยานแห่งชาติกรมป่าไม้เนี่ยในเวลานั้นนะคะให้สมควรออกเป็นพระราชกฤษฎีกากำหนดพื้นที่ป่าคิชกูฏเนี่ยให้เป็นอุทยานแห่งชาติในวันที่ 22 ตุลาคม 2518 ค่ะ
ก็ต้องคนที่เคยเข้าไปอยู่ตรงนั้นก่อน
ก่อน 2518
ก็คือ ประมาณ 2517
ใช่ค่ะคืออาจจะก่อน
ได้ ก่อนพ.ศ.
22 อะค่ะ
2518
ก่อน 22 ตุลาคม 18 เนี่ยคือสามารถที่จะอยู่ได้แต่ว่าการอยู่นั่นหมายถึงว่าเราต้องตระหนักถึงว่าเรากำลังอยู่ในพื้นที่ที่เป็นอุทยาน
ค่ะ อืม <clears throat> ของอุทยานนะเราก็ต้องเหมือนกับว่าเราก็ต้องทำหน้าที่ในการที่จะช่วยกันเป็นหูเป็นตาช่วยกันอนุรักษ์ทรัพยากรทางธรรมชาติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็ในบางพื้นที่เนี่ยณเวลานี้เขาจะเพื่อป้องกันไม่ให้คนเนี่ยลุกล้ำเข้าไปอุทยานเนาะบางพื้นที่เขาจะใช้เป็นพื้นที่ที่เรียกว่าพื้นที่กันชน
ค่ะ
ลักษณะคือเหมือนแบบไข่ก็มีไข่แดงแล้วก็ไข่ขาวนะคะที่แบบว่าจะคอยคือใช้
อา การชนระหว่างเปลือกไข่กับไข่แดงก็คือไข่ขาวใช่ไหม
อา ค่ะก็คือเหมือนว่าเราเนี่ย จะไปใช้ที่เนาะบางคนเนี่ยอาจจะแบบอยู่มาก่อนหน้านี้นะคะ
ค่ะ
แล้วเอ๊ะนี่ก็พื้นที่ที่เราอยู่นะคะให้นึกง่ายๆว่า บริเวณไข่แดงเนี่ยก็คือเป็นพื้นที่อุทยานนะไข่ขาวก็เลยจะเป็นพื้นที่ลักษณะของพื้นที่กันชนพื้นที่กันชนเนี่ยก็เป็นได้ทั้งของลักษณะของการเป็นป่าชุมชนก็คือมีการสร้างเป็นแนวรั้วขึ้นมา
ค่ะ ค่ะ
เพื่อไม่ให้ลุกล้ำคือถ้าเราอยู่บริเวณแนวรั้วคือไม่มีปัญหาเขาไม่ว่านะอยู่ได้ไม่ได้มีปัญหาเลยยกตัวอย่างเช่นที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งหรือว่าที่ภูเขียวชัยภูมิอันเนี้ยต้องบอกว่าดิฉันนี่คืออยู่ทางโคราชเนี่ยทางภูเขียวเนี่ยเขาทำเป็นโครงการที่ดีมากคือทุกคนเนี่ยร่วมด้วยช่วยกันในการสร้างป่าชุมชนเพื่อเป็นกันชนไม่ให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปในเขตอุทยาน
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็เรียกได้ว่าทุกคนเนี่ยร่วมด้วยช่วยกันมากๆเลยนะคะ ทุกคนเนี่ยเขามีการผลัดเวรด้วยนะในป่าชุมชนน่ะแบบว่าช่วยกันตระเวนดูว่ามีใครมาทำอะไรหรือเปล่า
ค่ะ
แอบทำผิดกฎหรือเปล่าแล้วก็สร้างความเข้าใจว่านี่คือพื้นที่ของคนในชุมชนเราต้องร่วมด้วยช่วยกันดูแลนะอันนี้คือที่
อา ค่ะถ้าเกิดว่าจะเข้ามาอยู่หรือว่าเข้ามาทำการเข้ามาทำมาหากินเนาะ
ภูเขียว ค่ะ
ก็จะต้องปฏิบัติตามกฎกติกาแล้วก็มารยาทที่ได้วางเอาไว้
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ